สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้แม่โทมัสออกมาเดินเล่นนะ ในห้างแล้วก็มากินอาหารกับป๋า ก็ เดินเล่นเรื่อยๆนะทุกคน พาเพื่อนๆมาเดิน ดูนี่นั่นนะทุกคนนะ ถ่ายภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆดู ว่าที่นี่เขามีอะไรขายนะ ก่อนเทศกาลคริสต์มาสนะทุกคนของตกแต่งบ้านเยอะแยะเลยอ่ะเพื่อนๆ โอเคนะคะ เดี๋ยวยังไงแม่โทมัสถ่ายให้ดูค่ะนะเดี๋ยวแม่โทมัสจะขึ้นไปกินอาหารด้วยอ่ะข้างบน ป๋าเดินไปแล้วนะทุกคนนะ โอเคนะเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงแม่โทมัสถ่ายให้ดูค่ะนะทุกคนนะ ที่เมืองไทยก็จะมีนะอย่างเงี้ย อันนี้มันคือของตกแต่งนะทุกคน เอาไปแขวนไว้ที่ต้นคริสต์มาสนะทุกคนนะพวกเนี้ย เดี๋ยวแม่โทมัสก็จะแต่งบ้านเหมือนกันนะ แต่งต้นคริสต์มาสนะทุกคนนะเข้าเทศกาลคริสต์มาสแม่โทมัสก็จะแต่งของแม่โทมัสเหมือนกันนะจัดบ้านเหมือนกัน เนี่ย เนาะ แขวนต้นคริสต์มาสอ่ะก็ซื้อไปแขวนต้นคริสต์มาส เยอะแยะค่ะเพื่อนๆโอเคนะคะเดี๋ยวยังไงแม่โทมัสขอเดินดูของอ่ะทุกคนแล้วถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ รอรับชมค่ะเพื่อนๆ อันนี้สวยมากนะเพื่อนๆ แขวนกับต้นคริสต์มาสนะ เนี่ย มันจะบ๊อบบ๊อบแบมแบมนะเพื่อนๆ สวยค่ะ เดี๋ยวแม่โทมัสก็จะหาซื้อของพวกนี้ไปประดับบ้านนะ อีกประมาณ 3 อาทิตย์นะเขาจะเริ่มจัดบ้านกันแล้วอะ ใครอยู่ใกล้ก็มาซื้อนะทุกคน ไม่แพงค่ะ ที่ ลุสนะ ร้านลุสติ๊กอะทุกคน เนี่ยค่ะ อันนี้ เขาก็จะซื้อไปแขวนกับต้นคริสต์มาสนะทุกคน เนี่ย เดี๋ยวแม่โทมัสก็ จะจัดเหมือนกันนะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เขากำลังนะทุกคนกำลังซื้อกำลังเตรียมกันอะนะ อันนี้สวยนะทุกคน สำหรับใส่พวก ขนมของ ถ้วยกาแฟนี่ก็สวย เขาจะให้เป็นของขวัญกันนะทุกคนเนี่ย นะซื้อแล้วจะห่อให้ของขวัญกันนะ ไม่แพงนะทุกคน น่ารักอะเพื่อนๆ เห็นไหม น่ารัก ตั้งใส่เทียนฮะ ขออภัย แล้วก็จะมาเตรียมซื้อของกันอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เพื่อน ของประดับบ้านนะทุกคน หม้อทุกคน หม้อแก้วอะไรอย่างเงี้ย สำหรับคนที่ยัง ไม่มีนะคะเขาก็จะหาซื้อ พอดีแม่โทมัสกินอาหารเสร็จก็ออกมา ต้นคริสต์มาสเขาสวยมากเลยเพื่อนๆ ป่านั่ง <laughs> คนแก่นะทุกคนนะ โต๊ะอาหารเยอะแยะเลยอ่ะทุกคนเลือกเอาเนาะ สวยๆเดินห้างนะทุกคน มาเดินดูของนะทุกคนนะ แม่โทมัสเจอต้นคริสต์มาส ก็จะถ่ายเพื่อนๆดูนะ อันนี้จะใกล้เข้าเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะเพื่อนๆ คนก็จะซื้อของประดับบ้านอย่างเงี้ยนะ ตกแต่ง ต้นคริสต์มาสคริสต์ปอมกัน อันนี้คือไฟนะทุกคน เทียนนะทุกคนนะ เทียนสี่ดอกหมายถึง 4 อาทิตย์นะเข้าเทศกาลคริสต์มาสนะ คืออีกประมาณเดือนหน้านะทุกคน เขาก็จะเริ่มจุดนะทีละดอก พอดอกนี้เสร็จแล้วก็อาทิตย์นี้ดอกนี้ อาทิตย์หน้าดอกนี้ อาทิตย์อีกอาทิตย์นี้ดอกนี้ อันนี้เวียนมาก็จะเป็นคริสต์มาสอย่างเงี้ยทุกคนนะคริสต์มาสนี้ก็คือปีใหม่ของคน ฝรั่งนะทุกคนของคนคาทอลิกคริสต์มาสของฝรั่งอะ แม่โทมัสพูดถูกไหม พูดผิดก็อย่าหัวเราะแม่โทมัสนะทุกคน ที่แม่โทมัสรู้มาก็อย่างเงี้ยทุกคนนะ เนี่ย ขายของเยอะนะเพื่อนๆนะราคา พันกว่านะทุกคนโต๊ะเนี้ย ชุดนี้1,699นะเนี่ย โต๊ะนั่ง กินอาหารอย่างเงี้ย นะ เนี่ยชุดเนี้ยสวยไหมเพื่อนๆ เขาจัดให้ดู แล้วก็ มุมนี้เห็นไหม เนี่ย มันโต๊ะกินอาหาร ทางมุมนั้นก็คือเตียงนอนนะเพื่อนๆเนี่ย นะ เตียงนอน เตียงนอน มีหมดนะที่เนี่ย มีเครื่องครัวมีทุกอย่างอะเพื่อนๆนะดูเตียงนอนเนี่ยทุกคนนะ จากราคาปกติ 4,000 4,999 ตีไปสัก 5,000 น่ะ ทุกคน 5,000 เหรียญนะ ยูโร เหลือ 3,400 กว่า ก็ยัง แต่สำหรับแม่โทมัสก็ว่ายังแพงอยู่นะคะทุกคน นะ แต่แม่โทมัสไม่ซื้อนะทุกคน แม่โทมัสมีแล้วนะ มาดูเฉยๆอะถ่ายเพื่อนๆดูเฉยๆค่ะทุกคน นะห้างที่เยอรมันนะ ร้านเฟอร์นิเจอร์ค่ะเพื่อนๆ มีแต่สวยๆอ่ะ ป๋าก็นั่งนะทุกคน นั่ง นั่ง กดแก่ เยอะแยะค่ะเพื่อนๆโซฟาเห็นไหมคะ นู่นนะ มีแต่สวยๆค่ะ แต่สีแม่โทมัสไม่ชอบนะ ร้านนี้เฟอร์นิเจอร์เขาจะถูกค่ะเพื่อนๆ ซื้อแล้วเขาจะไปส่งนะทุกคนที่บ้าน เราไม่ต้องเสียค่าส่งต่างหากอะแม่โทมัส เคยซื้อไปแล้วนะโซฟาให้ลูกชาย เขาก็จะส่งที่บ้าน แล้วเอาอันเก่าเราทิ้งด้วยให้ด้วยอะ บริการดีค่ะ เพื่อนๆ ร้านลุสนะฮะ ลุสอีกิก ข้างล่างมันก็จะเช็ดถูได้นะทุกคนไม่มีฝุ่น เยอะแยะหาทุกคนนะ สำหรับใคร ต้องการอย่างเงี้ยก็หาซื้อ แต่แม่โทมัสมีแล้วค่ะ ถ่ายเพื่อนๆดูนะ ลงวิดีโอ เพราะเราไม่มีอะไรจะลงก็ถ่ายไปอ่ะ คือหลอดไฟนะทุกคน พวกหลอดไฟโคมไฟนะทุกคนนะ เนี่ย เยอะค่ะทุกคน ร้านใหญ่นะทุกคนนะ ใครจะซื้อหลอดไฟก็มาที่เนี่ย มุมของจัดบ้านนะทุกคน อันนี้ที่ว่าวางเห็นไหมทุกคน ใส่เทียนลงไปอ่ะ จุดแล้วก็ไปตั้งระเบียงบ้านอะไรอย่างเงี้ย สวยอ่ะทุกคนนะ แม่โทมัสอยากได้ไปไว้ที่เมืองไทยเลยนะ นะสัก4 อัน 5 อันอ่ะ ใส่เทียนแล้วจุดลงไปสนามบ้านที่บ้านน่ะ นั่งเล่นน่ะ อันนี้แก้วนะทุกคนใส่เทียนประดับที่บ้าน มีแต่สวยๆค่ะเพื่อนๆนะ ของแต่งบ้านโชว์ นะ มีสารพัดแก นะ เดี๋ยวไปดูเครื่องครัวนะทุกคนแม่โทมัสอยากได้เครื่องครัวใหม่เหมือนกันน่ะ ทางนี้เตียงนอนเด็กนะเพื่อนๆ เตียงนอนเด็กเบบี น่ารักมากค่ะเพื่อนๆนะ โต๊ะเด็ก เด็กอ่อน โอเคนะ เดี๋ยวไปดูเครื่องครัวกับแม่โทมัสเป็นพรมนะทุกคน เห็นไหมฮะ มันคล้ายๆกับพระพุทธรูปบ้านเรานะทุกคน เขาจะมาตั้งไว้นะทุกคนนะ ขายนะเพื่อนๆ แม่โทมัสเห็นก็เนาะเหมือนพระบ้านเราเลยอ่ะ อันนี้มุมนี้มันเป็นแบบว่า พรมนะทุกคน พรมวางอ่ะ พรมปูน่ะ ให้พื้นมันอุ่นนะเพื่อนๆ เนี่ย สวยๆอ่ะ พรมปูพื้นที่บ้าน แต่แม่โทมัสปูปาเก็ตนะ บางคนเขาก็จะไปปูนะทุกคนให้มันอุ่นๆอ่ะ เวลานั่งน่ะ
Das kann man auch dafür nehmen, aber
ดูเครื่องครัวเพื่อนๆนะทุกคนเครื่องครัว จะแพงอยู่ค่ะทุกคน แม่โทมัสนะปีที่แล้วซื้อเครื่องครัวหลักเยอะนะทุกคน ติดอพาร์ตเมนต์นะทุกคนนะทำให้ใหม่หมดเลยอ่ะนี่ค่ะ ให้ดูนะเพื่อนๆ บ้านฝรั่งนะเท่าไหร่หมื่น ปกติเซตเนี้ย ครัวเนี้ยจะ30,000กว่านะลดเหลือหมื่นกว่านะทุกคนเนี่ยราคาเขานะเนี่ย แม่ตัวไม่ชอบนะมันใหญ่ มันดูแบบยังไงไม่รู้เนาะราคาหมื่นกว่า30,000กว่านะทุกคน แพงเกินอะติดข้างฝาธรรมดานะอันนี้ลด 40% เห็นไหมลด 40% นะเพื่อนๆดูเฉยๆนะทุกคนอันนี้แม่โทมัสชอบ อันนี้เท่าไหร่ 1,199 2,000 เหรียญ แต่มันไม่ได้นะทุกคนเขาติดราคาอย่างเงี้ย เวลาเราไปวัดไซส์ห้องครัวเรามันไม่ได้ เราก็ต้องจ่ายอีกอะทุกคนแม่โทมัสเคยแล้วนะคือให้เขาไปวัดนะอพาร์ตเมนต์ที่เนี่ยนะให้เขาเช่านะติดเครื่องครัวอะไรอะตีแล้ว 4,000 5,000นะทุกคนนะติดราคาถูกๆอย่างเงี้ยแต่เวลาอะไรแล้วน่ะ 4,000 5,000นะทุกคนนะอันนั้นบอก900กว่ามันไม่ใช่นะเพื่อนๆถ้าถูกอย่างนี้เขาก็ซื้อกันหมดเลยสิเนาะสวยแม่โทมัสชอบอย่างเงี้ยแต่ของแม่โทมัสยังดีอยู่นะทุกคนนะเขาก็จะมีหม้อไหให้หม้ออะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมของแม่โทมัสยังดียังใช้ได้แม่โทมัสก็จะไม่เอานะเพื่อนๆใช้ไปก่อนมันแพงนะทุกคนนะเครื่องครัวน่ะบางคนซื้อติดแล้วอย่างดีตลอดชีวิตนะเพื่อนๆเพื่อนๆแม่โทมัสพามาเดินเนี่ยค่ะ เดินชมเครื่องครัวเฟอร์นิเจอร์เสร็จแม่โทมัสก็จะกลับบ้านนะทุกคนนะ เอามาเดินเล่นดู เฉยๆนะทุกคนมากินอาหาร โอเคนะเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้แม่โทมัสฝากกด ไลค์ กด Subscribe ให้แม่โทมัสด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆทุกคนที่รับชม บ๊ายบายค่ะ Auf Wiedersehen เจอกันวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ